เอาละครับ จีนลบข้อครหาว่าพาประเทศที่ยากจนเนี่ยติดกับดักหนี้นะครับ เพราะซึ่งล่าสุดจีนทำการยกหนี้ให้ สิบเจ็ด ประเทศในกลุ่มทวีปแอฟริกาอีกด้วย ก็เรียกว่าตบหน้าชาติตะวันตกเบาๆ การกระทำครั้งนี้เนี่ยแค่แบบพอเลี่ยงๆพอหลบข้อครหาหรือเปล่า หรือว่าจะรักกันจริงเดี๋ยวกินเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมฮะ คุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันครับ ใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้นะฮะ หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกผ่านการเป็น Membership ก็กดจอยข้างล่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของทวีปแอฟริกานะครับที่มีประชากรเป็นอันดับสองของโลกรองจากเอเชียนะครับแล้วซึ่งมีทรัพยากรเยอะแยะมากมายด้วยนะครับ หลายคนเคยได้ยินว่าทางการจีนเนี่ยนะครับได้มีการเข้าไปลงทุนในทวีปนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆ ทั้งเรื่องของรถไฟความเร็วสูงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เช่นถนนทางรถไฟสะพานนะครับ รวมถึงหอกลั่นโรงกลั่นน้ำมันด้วยครับ ซึ่งต้องบอกทวีปแอฟริกาเนี่ยเป็นทวีปที่น่าจับตาในอนาคตเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะจำนวนประชากรเนี่ยเติบโตค่อนข้างไว ทรัพยากรค่อนข้างเยอะและแถมเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วครับอีกทั้งนะครับตัวเลขล่าสุดเนี่ยทางการจีนนำเข้าน้ำมันในทวีปแอฟริกาเนี่ยเป็นอันดับสองนะครับรองจากตะวันออกกลางเลยครับซึ่งทวีปแอฟริกาเนี่ยนะครับมีสัดส่วนที่มากกว่ารัสเซียเพื่อนรักของทางจีนอีกนะฮะถึงแม้ประเทศเนี่ยจะไม่มีดินแดนติดกันเลยก็ตามนะครับก็บ่งบอกเห็นภาพเลยว่าความสัมพันธ์จีนกับทวีปแอฟริกาเนี่ยค่อนข้างเหนียวแน่นและเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์น้ำมันพลังงานเลยครับซึ่งทางการจีนเนี่ยหลายคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นประเทศที่มีความอ่อนแอด้านพลังงานนะครับกล่าวคือว่าผลิตในประเทศเนี่ยไม่พอกับการบริโภคในประเทศนั่นเองจำเป็นต้องพึ่งพาทางรัสเซียแอฟริกานะครับอีกทั้งเนี่ยก็เรื่องของตะวันออกกลางอีกด้วยครับแต่การที่จีนเนี่ยนะครับขยายอิทธิพลเรื่องของเงินทุนเรื่องของอำนาจทางการเมืองไปยังแอฟริกาอะไรแบบนี้เนี่ยทำให้หลายประเทศก็มองว่าจีนเนี่ยกำลังทำให้ประเทศยากจนพวกนี้ติดกับดักหนี้อยู่หรือเปล่านะครับโดยอ้างว่าเป็นโครงการ บี อาร์ ไอ นะครับหรือว่า Belt Road Initiative ที่เป็นโครงการทางสายไหมใหม่ที่ขยายไปหลายทวีปทั่วโลกและหนึ่งในนั้นก็คือทวีปแอฟริกาด้วยนะครับแต่ว่าประเทศพวกนี้เนี่ยยากจนถูกไหมฮะต้องติดกับดักหนี้จีนเยอะไม่พอนะครับต้องใช้วัสดุในการสร้างเนี่ยมาจากประเทศจีนด้วยนำเข้ารถไฟฟ้าจากทางจีนอีกทั้งเนี่ยคนที่มา run operate ก็เป็นคนจีนรวมถึงเงินทุนก็เป็นเงินทุนที่กู้จากจีนด้วยครับก็ไม่แปลกอะไรครับที่ชาติตะวันตกเองหรือว่าหลายๆประเทศเองเนี่ยก็มองว่าจีนเนี่ยนะครับเอาโครงการเมกะโปรเจกต์พวกนี้เนี่ยมาหลอกล่อนะแต่ข้างในนี่นะเป็นเหมือนกับดักหนี้ที่แบบว่าให้ประเทศพวกนี้ติดกับครับซึ่งท่ามกลางการกล่าวหาของชาติตะวันตกต่างๆนานาเนี่ยนะครับทางจีนเนี่ยก็ได้ออกมาตอบโต้กันทุกครั้งว่าเฮ้ยจีนเนี่ยไม่ได้มีความตั้งใจที่จะมา ลากให้ประเทศพวกนี้เนี่ยติดกับดักหนี้แต่อย่างใดนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยดูเหมือนจะมี action หนึ่งที่จะแสดงความจริงใจและกันนะครับ นั่นก็คือทางการจีนเนี่ยนะครับได้ยกหนี้ให้กับทางประเทศแอฟริกากว่า สิบเจ็ด ประเทศเลยนะครับ ก็เรียกว่าลบคำสบประมาทจากกลุ่มประเทศตะวันตกด้วยครับ ซึ่งการยกเลิกหนี้อันนี้นะครับก็คือมีประมาณ ยี่สิบสาม รายการนะที่เป็นเงินกู้ที่ปราศจากดอกเบี้ยหรือว่าไม่มีดอกอยู่แล้วนะครับซึ่งทางนายหวังอี้เนี่ยครับที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของทางจีนเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าสิ่งนี้แสดงถึงความจริงใจที่จีนเนี่ยมีต่อแอฟริกานะครับเพราะว่าอยากจะลงทุนกันในระยะยาวแน่นแฟ้นมากกว่าจะมาตีหัวเข้าบ้านจีนเนี่ยไม่ได้อยากจะยึดอะไรของคุณเลยครับโดยทางจีนเนี่ยยังมีความตั้งมั่นตั้งใจนะครับที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยระหว่างจีนกับแอฟริกาหนาแน่นแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นครับแล้วก็คาดการณ์ว่าจะให้การเทรดการค้าขายระหว่างสองกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเติบโตแซงหน้า อี ยู ยุโรปไปเลยครับและซึ่งหากดูเรื่องของตัวเลขการเติบโตการค้าขายระหว่างสองกลุ่มนี้นี่นะครับเติบโตกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อีกทั้งนะครับประเทศไนจีเรียเนี่ยยังนำเข้าสินค้าจากจีนเป็นอันดับหนึ่งในแอฟริกาอีกด้วยนะครับซึ่งหากดูภาพรวมการค้าขายของสองกลุ่มนี้เนี่ยดูเหมือนจะไปด้วยกันได้ดีนะครับจีนเนี่ยต้องการน้ำมันอยู่แล้วแล้วก็ import น้ำมันจากทางฝั่งนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับและกลุ่มแอฟริกาเนี่ยก็เป็นประเทศที่มีรายได้น้อยถูกไหมครับประชาชนเนี่ยก็ดูแบบเออไม่ได้มีเงินเยอะเนี่ยนะครับดังนั้นสินค้าราคาถูกจากทางจีนเนี่ยก็ดูเหมือนจะตอบโจทย์จากคนกลุ่มนี้อย่างมากครับซึ่งการเป็น perfect match อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้ตัวเลขการเทรดระหว่างจีนกับทางแอฟริกาเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับและไม่ได้เติบโตแบบขาเดียวเหมือนหลายๆประเทศนะที่จีนแบบว่าส่งออกให้ส่งออกให้อย่างเดียวแต่ฝั่งนำเข้าเนี่ยกลับขายจีนไม่ได้เลยเนี่ยนะครับแต่แอฟริกาเป็นประเทศที่มีการส่งออกและนำเข้าจากจีนเนี่ยค่อนข้างมีสัดส่วนที่พอๆกันเลยครับถึงแม้ว่าช่วงหลังๆเนี่ยจะขาดดุลจีนหน่อยก็ตามครับเพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าจีนเนี่ยทำไมมาที่หลังนะแล้วก็ได้ครองใจแอฟริกาไปมากขนาดนี้การคงการค้าเติบโตทำไมได้ไกลจังนะครับทั้งที่ในอดีตเนี่ยแอฟริกาเนี่ยนะครับก็มีคู่ค้าอยู่แล้วที่สำคัญก็คือกลุ่มชาติตะวันตกนั่นเองครับซึ่งแอฟริกาเนี่ยถ้าใครได้ติดตามเรื่องของประวัติศาสตร์จะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นแหล่งที่ขุดทองของกลุ่มชาติตะวันตกเลยทั้งเรื่องของแร่นะครับทั้งเรื่องของน้ำมันอีกทั้งเรื่องการของค้าทาสค้ามนุษย์ในอดีตล่าอาณานิคมอย่างใครยังจำได้ใช่ไหมครับซึ่งคำถามก็คือว่าจีนเนี่ยนะครับค่อนข้างมาที่หลังเหมือนกันนะแต่ทำไมมาที่หลังแล้วดันดังกว่าครับซึ่งบทความจาก Harvard Business Review เนี่ยได้บอกเอาไว้นะครับว่าจีนเนี่ยมีนโยบายต่างประเทศเนี่ยที่ต่างจากชาติตะวันตกอย่างยิ่งนะครับคือชาติตะวันตกเนี่ยจะจัดสนใจเรื่องของสิทธิมนุษยชนใช่ไหมครับประชาธิปไตยเสรีภาพดังนั้นเนี่ยพอการเมืองมันไม่ได้โปร่งใสมากเนี่ยนะครับมันก็เลยเกิดปัญหาจุกจิกมีการนู่นนี่นั่นกันค่อนข้างเยอะนะครับแต่ทางการจีนเนี่ยจะแตกต่างกันคือจีนเนี่ยจะไม่ก้าวก่ายกิจการภายในของในประเทศประเทศนั้นนั่นเองซึ่งประเด็นนี้ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะครับที่จีนเนี่ยสนใจการค้าถูกไหมแต่เรื่องของการปกครองเนี่ยระบอบอะไรหรือว่าจะมีประเด็นมนุษยชนหรือเปล่าเสรีภาพประชาธิปไตยแค่ไหนเนี่ยจีนไม่ได้สนใจก็เลยทำการการค้าได้อย่างตัวตรงมาครับซึ่งจากรายงานเนี่ยบอกว่านะครับทางรัฐบาลจีนได้ทำการ offer รัฐบาลของแอฟริกานะครับว่า ถ้าคุณจะทำงานกับเราเนี่ยเราจะสร้างมันไปด้วยกันเข้านั้นจบไม่มีแต่ไม่มีและเลยครับหรือกล่าวอีกนัยนึงก็คือว่าถ้าคุณจับมือกับเราเนี่ยเราไปด้วยกันนะแล้วเราจะไม่มีข้อแม้อะไรทั้งนั้นครับซึ่งในฝั่งของคุณหวังอี้เนี่ยก็บอกเหมือนกันนะครับว่าแอฟริกาเนี่ยให้เกียรติจีนนะเคารพในหลักการจีนเดียวของจีนครับและจีนเองเนี่ยก็ไม่ก้าวก่ายกิจการภายในของแอฟริกาเช่นเดียวกันครับและถ้าหากดูในสื่อของฝั่งจีนบ้างเนี่ยก็ได้มีการโจมตีชาติตะวันตกเหมือนกันนะครับบอกว่าทางตะวันตกเนี่ยได้มาตักตวงนะครับผลประโยชน์จากทางแอฟริกาไปโดยเนี่ยไม่เหลืออะไรให้คนแอฟริกาเลยครับกล่าวคือว่าแบบมาดูดทรัพยากรไปอย่างเดียวแต่ไม่ทิ้งอะไรไว้ให้คนข้างหลังประชาชนของแอฟริกาหรือรวมถึงรัฐบาลของพวกเขาด้วยโดยทางสื่อจีนเนี่ยกล่าวด้วยนะครับว่าไอ้การทำโครงสร้างพื้นฐานเช่นพวกรถไฟสาธารณูปโภคนะฮะเส้นทงเส้นทางถนนสะพานพวกนี้มันใช้ต้นทุนมันใช้เงินเยอะนะครับและได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างน้อยด้วยซึ่งชาติตะวันตกเนี่ยก็คงไม่อยากจะทำธุรกิจอะไรแบบนี้หรอกนะครับเพราะว่าผลตอบแทนน้อยความเสี่ยงสูงครับแต่นั่นเนี่ยไม่ใช่กับจีนครับจีนเนี่ยมองแอฟริกาเป็น partner นะครับก็เลยยอมมาลงทุนช่วยกันสร้างโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้เนี่ยเพื่อให้ตกไปถึงประชาชนคนแอฟริกาด้วยครับหรือบอกไปในในว่าชาติตะวันตกเนี่ยคุณจะมาตักตวงแต่คุณไม่กล้าจะลงทุนไม่กล้าจะจับมือไปด้วยกันไงเพราะคุณเนี่ยกลัวความเสี่ยงแต่จีนเนี่ยกล้ากว่านั้นครับจีนเนี่ยจะรวมหัวลงท้ายกับแอฟริการวมถึงยังบอกด้วยนะครับว่าต่อให้จีนเนี่ยได้ทำการโครงสร้างพื้นฐานไปครบถ้วนแล้วนะครับยังไงเนี่ยฝั่งยุโรปเองก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับเพราะยุโรปเนี่ยเป็นเหมือนปลายน้ำของทางแอฟริกาดังนั้นเนี่ยพอทำต้นน้ำเสร็จยังไงยุโรปก็ได้ประโยชน์เรื่องของค่าต้นทุนที่ถูกลงแน่นอนซึ่งจีนเนี่ยก็ไม่ได้แคร์อะไรนะครับซึ่งจีนเองก็เต็มใจทำสิ่งนี้เนี่ยให้ด้วยนะครับอีกทั้งยังบอกด้วยว่ามันป่วยการครับที่จะมาหาว่าใครเป็นผู้ชนะจากการ trade การค้าขายจากความสัมพันธ์อันนี้มันป่วยการครับเพราะว่าจีนกับแอฟริกาเนี่ยจะโตไปพร้อมๆกันได้ประโยชน์ทั้งคู่นะครับและจีนเองก็ลงทุนแอฟริกาเนี่ยเพิ่มอีกสิบห้า billion ดอลลาร์เลยในปลายปีที่แล้วอีกทั้งยังมีการจ้างงานนะครับถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วก็สร้างโครงสร้างพื้นฐานให้กับประชาชนให้คนแอฟริกาอีกด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่ามาจากสื่อจีนนะครับอาจจะมีความ bias นิดนึงนะฮะแต่ต้องบอกว่าตอบได้หล่อตอบได้เท่เลยครับและล่าสุดนะครับทางบูมเบิร์กได้รายงานนะครับว่ามี survey อันนึงนะที่วัดความนิยมในกลุ่มคนหนุ่มสาวชาวแอฟริกันนะครับว่าคุณเนี่ยชอบประเทศใดมากกว่ากัน ยู เอส หรือว่าทางจีนนะครับโดยสำรวจประมาณอายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปีครับซึ่งตัวเลขเนี่ยบ่งบอกว่ามีคนชื่นชอบนะครับจีนเนี่ยมากกว่าอเมริกานะครับก็คือ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปทางจีนนะและ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปทางอเมริกาครับคือเท่าที่ดูเนี่ยก็ไม่ต่างกันมากนะครับก็แปลว่าเป็นทางบวกทั้งคู่นั่นแหละแต่จีนดูมีภาษีดีกว่าเล็กน้อยครับแต่ถ้ามาดูในฝั่งของสื่อชาติตะวันตกกันบ้างนะครับการที่ทางจีนเนี่ยนะครับได้ทำการยกเลิกหนี้ให้กว่า ยี่สิบสาม รายการให้กับทางกลุ่มประเทศแอฟริกาเนี่ยพวกเขามองว่าสาเหตุที่ทำแบบนี้เนี่ยมาจากแรงกดดันนะครับเรื่องของปัญหากับดักหนี้ไงที่จีนโดนโจมตีอยู่ตลอดเนี่ยจีนก็เลยออก action ตัวนี้มาเพื่อจะคลายความกดดันนะครับอีกทั้งยังบอกด้วยนะครับว่าสิ่งที่ยกหนี้ให้เนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนน้อยเท่านั้นครับยังมีส่วนใหญ่ยังอยู่เลยครับและการที่ออกมายกหนี้ให้เนี่ยก็ไม่ได้น่าแปลกใจอะไรครับเพราะมันต้องออกทำอยู่แล้วเพราะคุณโดนกดดันไงคุณภาพลักษณ์ไม่ดีอะไรแบบนี้และในฝั่งของเจ้าหน้าที่อาวุโสของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับก็ได้ออกมาเตือนประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะฮะบอกว่า ให้ระวังเรื่องของกับดักหนี้เอาไว้ด้วยนะครับ โดยในรายละเอียดนี่นะครับก็บ่งบอกด้วยว่าประเทศยักษ์ใหญ่ประเทศที่ร่ำรวยเนี่ยก็จะมาเอา resource เอาทรัพยากรทางธรรมชาติจากทางแอฟริกาไปครับ และซึ่งในฝั่งของการตอบโต้ของจีนเองนะครับก็ต้องบอกว่าก็มีความเดือดดาลอยู่เล็กน้อยนะครับ โดยเขาได้กล่าวว่าทางชาติตะวันตกเนี่ยนะครับได้ทำการปล่อยกู้ก้อนใหญ่แล้วก็ดอกเบี้ยสูงเนี่ยให้กับทางชาติที่ยากจนอีกด้วย ซึ่งมากกว่าทางจีนที่ปล่อยกู้เยอะนะครับ ซึ่งมีรายงานด้วยนะครับว่าตั้งแต่ในปี สองพัน ถึง สองพันสิบเก้า นี่นะครับทางการจีนเนี่ยได้มีการ รีไฟแนนซ์ นะครับหรือว่าปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยประมาณราวๆ สิบห้า billion นะฮะแล้วก็ไม่ได้มีข่าวคราวว่าทำการยึดทรัพย์สินอะไรแต่อย่างใดครับซึ่งก็เรียกว่าไม่ยอมกันเลยนะครับตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับแต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างย้อนแย้งและค่อนข้างที่แบบน่าเอามาถกเถียงน่ามาคุยกันนะครับนั่นก็คือปัญหาหนี้ในทางเคนยานะฮะที่มีต่อ ไอ เอ็ม เอฟ ครับ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็เป็นองค์กรนานาชาติองค์กรสากลนะฮะสิ่งที่ ไอ เอ็ม เอฟ ทำต่อแอฟริกาตลอด สิบ ปีก็คือว่าประเทศเนี่ยนะครับต้องกู้สินเชื่อและกู้สินเชื่อเล่าแต่ว่าตามด้วยเงื่อนไขต่างๆมากมายเกี่ยวกับการจัดการในประเทศครับเช่นสินเชื่อล่าสุดที่ให้เคนยานี่นะครับทาง ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็ได้มีการแก้ไขเรื่องของนโยบายของรัฐบาลเคนยาด้วยครับซึ่งจริงๆเนี่ย ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็ทำการปล่อยกู้ไปหลายประเทศทั่วโลกนะครับแอฟริกาเองก็เป็นลูกหนี้คนสำคัญของ ไอ เอ็ม เอฟ เช่นเดียวกันหลายคนก็รู้แล้วว่าถ้ากู้ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยอาจจะดอกเบี้ยไม่ได้เวอร์วังนะครับแต่ว่าตามด้วยเงื่อนไขในการรัดเข็มขัดจนถึงการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลเนี่ยอีกหลายอย่างตามมาเลยครับและสิ่งนี้อาจจะเป็นตลกร้ายที่ขำไม่ออกเลยนะครับเพราะว่าล่าสุดนะทางสื่อจีนอย่างเช่น South China Morning Post เนี่ยนะครับได้นำเสนอข้อความข่าวที่บอกว่าการลงทุนของประเทศจีนในแอฟริกานั้นเนี่ยเปรียบเสมือนการนำอิสรภาพนะครับมาคืนสู่แอฟริกาก็เรียกว่าตอกหน้าชาติตะวันตกที่เคยมาดูดกินทรัพยากรก่อนหน้านี้อย่างยับหน้าหงายเลยครับซึ่งนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้เชียร์ข้างไหนนะครับแต่พยายามเอาสื่อทั้งสองฝั่งเนี่ยเอามาคุยกันจะได้เห็นทั้งสองมุมนั่นเองเพราะเรื่องการกู้หนี้การสร้างโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเราไม่มีใครรู้เลยว่าเฮ้ยมันจะไปจบที่ดีหรือสวยหรือว่าแย่สุดท้ายอาจจะเป็นกับดักหนี้แล้วก็กู้เกินตัวเจ๊งก็ได้หรือสุดท้ายอาจจะไปแล้วบวกแล้วดีแล้วมูลก็เป็นไปได้เหมือนกันครับแต่อยากเห็นถึงความแสบของเวทีนะฮะของสื่อทั้งสองฝั่งเนี่ยซัดกันอย่างนัวเนียก็เลยเอามาฝากกันให้เพื่อนๆเนี่ยมาขบคิดกันประมาณเท่านี้ครับก็ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องนี้ด้วยนะครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ให้คนที่คุณรักครับแล้วก็สำหรับนักลงทุนท่านใดที่อยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับอยากได้ premium content จากห้องเรียนวงในเนี่ยกดสมัครได้เลยนะเป็นแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับก็จะมีอัปเดตข้อมูลข่าวสาร research ดังๆนานามากมายมีการร่วมพูดคุยนะครับเป็น Insider Talk ที่อัปเดต portfolio ของผมแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ในวงการอีกด้วยนะครับคอนเทนต์เนี่ยรวมถึงพวก Macro Economic Cryptocurrency Bitcoin DeFi แล้วก็ ทองคำหุ้นเทคโนโลยีอีกด้วยครับมาสู่คลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้พูดถึง action ของทางจีนนะฮะที่เรียกว่าตอกหน้าชาติตะวันตกอย่างยิ่งเลยนั่นคือการยกหนี้ของทางแอฟริกาให้กว่า สิบเจ็ด ประเทศเลยครับเพราะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจีนได้รับการถากถางนะครับเรื่องของการทำให้ประเทศที่ยากจนติดกับดักหนี้โดยอ้างโครงการ บี อาร์ ไอ หรือ Belt Road Initiative เนี่ยมันเป็นโครงการสวยหรูพัฒนาประเทศยกระดับประเทศแต่ความจริงเข้าไปนั่นคือกับดักหนี้ที่จีนเนี่ยต้องจะยึดทรัพยากรของประเทศนั้นๆครับซึ่งแอฟริกาเป็นหนึ่งในประเทศที่ถูกเพ่งเล็งนะครับเพราะว่ามีการค้าขายกับจีนค่อนข้างเยอะเรื่องของการนำเข้าพลังงานเนี่ยทวีปแอฟริกาเป็นทวีปเบอร์สองนะครับที่จีนนำเข้าน้ำมันสูงที่สุดครับรวมถึงยอดการค้ายอดการเทรดเนี่ยก็เติบโตอย่างมากนะครับเพราะคนแอฟริกาเนี่ยก็เป็นคนที่อาจจะมีรายได้น้อยนะครับและต้องการสินค้าถูกๆจากจีนครับและจีนเองก็ไปลงทุนเยอะนะครับร่วมกันกับรัฐบาลมีการสร้างโครงสร้างพื้นฐานรถไฟความเร็วสูงนะครับเรื่องของถนนหนทางท่าเรือรวมถึงโรงกลั่นน้ำมันอีกด้วยนะครับหลายคนก็มองว่าเอ้ยเนี่ยยังไงกับดักหนี้แล้วไงนะจีนมาปล่อยกู้เพราะว่ารถไฟก็ของจีนรางก็ของจีนคนขับก็คนจีนเงินกู้ก็เงินกู้จีนสินค้ามาส่งก็สินค้าจีนอีกนั่นแหละก็เรียกว่าจีนเนี่ยก็ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องนะครับแต่จีนก็เคยออกมาแสดงความจริงใจว่าจีนเนี่ยตั้งใจกับทางแอฟริกาจริงๆนะครับและคาดหวังว่าจะทำการเทรดเนี่ยให้มากขึ้นแซง อี ยู ด้วยครับซึ่งแอฟริกาเนี่ยครับไม่ใช่ประเทศที่มาเจอจีนเป็นคนแรกนะครับก็เรียกว่ามีแฟนเก่ากันอยู่แล้วนั่นคือกลุ่มชาติตะวันตกนั่นเองที่มันเคยหาทรัพยากรในประเทศแอฟริกามาก่อนครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าจีนเนี่ยมาที่หลังแล้วก็ดังกว่าเพราะว่าจีนเหมือนใจป้ำมากกว่าให้ได้มากกว่าลงทุนร่วมกันมากกว่าแทนที่ชาติตะวันตกที่แบบว่ามาตักตวงไปแล้วก็ไม่ทิ้งอะไรให้กับประเทศแอฟริกาหรือคนแอฟริกามากสักเท่าไหร่ครับทางตัว Harvard Business Review เนี่ยได้ออกมาบอกนะครับว่าสิ่งที่จีนชนะชาติตะวันตกได้ก็คือว่าการที่จีนเนี่ยไม่แทรกแซงเรื่องของการเมืองครับจะต่างจากชาติตะวันตกที่จะไปเรื่องของมนุษยชนนะครับเรื่องของเสรีภาพนะครับการแสดงความคิดเห็นประชาธิปไตยเนี่ยซะมากกว่าแต่จีนเนี่ยเออไม่เป็นไรคุณเป็นใครก็ได้ผมไม่ยุ่งนะฮะผมค้าขายอย่างเดียวถ้าตกลงกันแล้วจบนะครับไม่มีเงื่อนไขทั้งนั้นครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีต้องไปตีความกันเองนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยจีนก็ทำดีลให้มันเกิดขึ้นนั่นแหละเพราะว่ามันไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรมากและยังบอกด้วยนะครับว่าโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเป็นสิ่งที่ลงทุนสูงและได้ผลตอบแทนต่ำครับยุโรปเนี่ยหรือว่าตะวันตกเนี่ยเขาไม่ทำหรอกแต่จีนเนี่ยกล้าทำเพราะจีนเนี่ยหวังรักจริงหวังแต่งครับแล้วก็ป่วยการมากที่จะหาว่าใครเป็นผู้ชนะผู้แพ้นะครับเพราะนี่คือ win-win ทั้งคู่ไปด้วยกันครับในฝั่งของสื่ออเมริกาก็จะบอกว่าจีนแค่ยกเลิกหนี้แค่บางส่วนเองเล็กๆน้อยๆแต่หนี้อื่นยังเยอะอยู่นะครับและที่ทำไปก็ลดแรงกดดันไงที่โดนกล่าวหาว่าแบบว่าพาประเทศยากจนติดกับดักหนี้คุณก็ต้องทำอยู่แล้วไม่ได้แปลกใจอะไรและซึ่งจีนเนี่ยก็ตอบกลับนะครับบอกว่าเฮ้ยรู้จัก ไอ เอ็ม เอฟ เปล่านะ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยสูบเลือดสูบเนื้อยิ่งกว่าอีกมีการแทรกแซงในของนโยบายทางการเมืองแทรกแซงตัวรัฐบาลมีเงื่อนไขมากมายและแถมก็มีผู้ร่วมชะตากรรมติดกับดักหนี้ของ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยบานเลยนะครับพร้อมบอกได้ว่าจีนเนี่ยการลงทุนของจีนเนี่ยเป็นการปลดปล่อยอิสรภาพให้แอฟริกาอย่างแท้จริงครับก็เรียกว่าต่อปากต่อคำซัดกันโนเนียและไม่ได้เชียร์ใครนะเอามาสองฝั่งให้เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับขอบคุณทุกคนนะเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.